สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับเป็น wopac tour นะครับซึ่งเขาอยู่ข้างหน้ากัน อยู่ที่นู่นนะบรรยากาศเป็นยังไงยังไม่รู้เลยเดี๋ยวผมก็กำลังจะเดินทางเข้าไปนะครับพื้นที่มันเอา มันลำบากนะครับสำหรับการเดินทางเพราะฉะนั้นเราต้องเดินทางด้วยรถ นี่ครับยานพาหนะของเราแล้วก็มีโชเฟอร์นะครับคนที่จะนำเราไปนี่นะครับโชเฟอร์ของเราอ่าเดี๋ยวเราจะขี่รถคันนี้เข้าไปข้างในกันนะครับแล้วก็ไปดูบรรยากาศ wopac tour นะครับ wopac tour สองพันยี่สิบ ว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไง ลุย ไปเลย นี่นะครับไปแล้วครับ โอ้โหนี่ระบบใส่เกียร์ เอ้ย นี่เพื่อนๆเราอยู่ข้างหน้านะครับ นี่เจอเพื่อนเราแล้วนี่นะครับเพื่อนของเราอยู่นี่นะ นี่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันว่า พวกเขาทำอะไรให้เรากินนะครับ อันนี้เมนูอะไร
นึ่งไก่ไง
อ๋อนึ่งไก่
ที่บอกไว้ไง
เตรียมเครื่องเนาะ
อืมเต็มเครื่อง
เตรียมเครื่องก่อน
อ๋อไข่ซอย
มีอีกสองเมนูครับอันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
อ๋อต้าหมูครับ
ตาหมู
ครับผมเพราะว่าสูตรนครพนมครับ เชิญนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
จวดจวดจวด
มีมีน้ำไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวตกดึกมาเราก็มีปาร์ตี้กันแล้วก็ไฟครับ
ว่าไง มีสามอันนะ
โอ้ย
สุกหรือดิบ
สุกครับสุก
สุก
เพราะว่าผมกินสุกครับเพราะผมไม่กินดิบ
อ๋อ
เพราะว่าดูแลตัวเองครับ <laughs> พูดเสมือนขอบคุณมากครับสำหรับทุกคนนะที่ติดตาม
ตับหวานเนี่ยว่ะ
กดไซส์กดสแกนด้วยนะครับ อย่าลืมกดไซส์สแกนด้วยครับ
ตาหมูตาหมูฝีมือเชฟซี่
หนุ่มนครพนมครับ
แล้วไป
นี่ครับตาหมูจากนครพนมครับ
เอา
หมูป่าได้เนี่ย
หมูป่าครับถึง
ตาหมู
ถึงมันจะเป็นอย่างนี้มันก็รสชาตินี้ไม่ต้องห่วงครับ
ซิมมึงดู
แซ่บหลายครับแซ่บ
แต่เอาหมูป่ามาทำ
เอาซอนใหญ่แล้วก็เสียบครับพี่น้องครับ
มันเล่นไง สิ่งมันเล่นมันเล่นในป่าเลยนะ
เอาเว้ยตุ้ง
ตายแล้วบ้านนี้ โมเมนต์แล้ว
กี่คำกี่คำก็ยังเหมือนเดิมโอ้ย
อื
พี่น้องนะพี่น้องนะ
จับเนาะ เหนียวมากเลย
ไหนเนื้ออยู่ไหนฮะ
จับไหนจับไหน
เนื้อสดนะ
ต้าหมู ต้าหมูเสร็จแล้วทีนี้เหลือนึ่งไก่
ช้อนมี
นี่นะครับนึ่งไก่ มีปัญหาแล้วเราจะเปลี่ยนแผนเราจะทำยังไงพี่เจ๊ ใช้ฟอยล์แทนเนาะ
ห่อฟอย
เป็นไก่ไก่เผาฟอยล์ไปเลยไหม
เออ
<laughs> โอเคมันก็ต้องดัดแปลงนะ ตามอุปกรณ์ที่มี
โอเคค่ะโอเค เอาไหมพี่
มา เราก็เอามาย่างเลยนะ จ๊ะนะจ๊ะ ต้องพลิกไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ
ถ้าห่อฟอยล์ไม่ต้องมันจะสุก
ให้มันอบอยู่ข้างในนะ
นิ้วบวมเป่งอยู่ไหนเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวพัดให้แป๊บเดียว
ทีเด็ดทีเด็ด สุกแล้วนะครับ
เสียงอยู่เสียงไปไหนครับเสียง
เอาแกะไปเนี่ย
มามามา
ดูดิหน้าตามันจะออกมาอันนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ
มา มาดึงหน่อยช่วยพี่หมูหน่อย
ไอ้หมูโดนไปไหนแล้วมึง ไม่โดน
หมูมาหมุนมา
อมเทพสู้ครูเมปะสวยมวยไม่ไม่ครับพระเจ้า
เฮ้ยยอืมของขึ้นแล้วเนี่ย
นี่หนึ่งชั่วโมงโอ้โห
พี่ชิคครับพี่ชิคครับ
ว้าว
อมเทพสู้ไอ้มุกของใครเนี่ย
ของ
ครับแล้วก็เริ่มเมนูใหม่อีกแล้วนะ อันนี้เชฟทำเมนูอะไรครับ
ผัดหมูป่าครับผม
ผัดหมูป่า
เอาง่ายๆลุงอ่ะ
โอ้หมูป่า
หมูป่าแต่ ได้แล้ว
อันนี้หมูป่าแท้เลยใช่ไหมพี่
หมูป่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับน้ำเปล่าอยู่นะครับ
โอ้นี่เหรอ
น้ำเปล่านี่
นี่ไงหมูป่า
แอป
เดี๋ยวยังไม่มีมีแต่เป็นน้อย อู้หมูป่าแท้เห็นขนาดนี้เป็นสัตว์
อันนี้กะเพรากะเพราจากสวนเลยใช่ไหมพี่
เนี่ยเผาของแท้เนี่ย
โอ้กะเพรานากะเพราบ้านนะ
ราชบุรีเนี่ย เออเนี่ยราชบุรีเนี่ย
โอ้เด็ดจากสวนบอก
จริงจริงลมแล้วครับ
อันนี้นี่คือเจ้าของสวนนะครับเนี่ย
เนี่ย
อนาคต
ขายครับ
อนาคต
ขายหมดครับ
ของแท้มาเนี่ย
อันนี้คือเจ้าของที่ที่เรามาพักนะที่ราชบุรีคือลูกพี่ของพวกเราเอง
มันมืออาชีพนี่หว่า อืมสิง
เนี่ยมาดูผัดต่อ อ้าวอันนี้เสร็จยังพี่สิงห์
เสร็จแล้วครับ
นี่หน้าตาโอ้โหเนี่ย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 
ไปพี่เพิง พอ
ฮะ
นั่นแหละที่เหลือกับแก้ม
เขาเรียกว่า
เรือกับแก้มเหรอ
ผัดเผ็ดหรือผัดกะเพราพี่
ก็ได้ เผื่อใครหิวข้าว
ผัดกะเพราใช่ไหมอย่างเงี้ย
โอ้เยอะ
ทอยทอนยี่
ว้าว
ว้าว
ว้าวว้าว
เออ
ผัดเผ็ด
ไม่พอมาตักอันนี้นะ
ผัดกะเพราหมูป่า เตาถ่าน
วิทยารุ่นนี้ทำกับข้าว ไม่เคยไม่เคยเชฟเหลี่ยม
ใส่น้ำเลยโอ้
ขับวัดหม้อมาเนี่ย
โอเคก็จบไปอีกหนึ่งเมนูเดี๋ยวมีเมนู
เอ้ยมันเค็มอร่อย
จะเมาแต่สิ่งเจ้ารสชาติเห็นไหมว่า ก็ไปที่เขาหมอนึงอยู่หรอกวะ จะจ้าง
ต่อไปเมนูยังปะเนี่ยไก่ไก่อบฟางบ่
ไก่อบฟางครับไก่อบฟางเย็นนี้ครับผม
ตอนเย็นไก่อบฟางเนาะ
ใช่ครับ
มีเมนูออกมาเรื่อยๆนะ
ใช่ครับเมนูเราต้องต้องแพรวๆมาก เราทำแบบอย่างเดียวไม่ได้หรอก
เออ อ่านะครับเมนูต่อไปก็ไก่อบฟางนะครับฝีมือ พี่หลิว นี่นะครับ ใส่ไปอย่างนี้ใส่ไปอย่างนี้ ข้างล่างก็เป็นจานกระเบื้องนะครับแล้วก็มีแก้วรอง ในแก้วต้องมีน้ำใช่ไหมพี่หลิว อืมกดไปหน่อยนะ อืมไก่อบฟางนี่ก็ทำยากหน่อยนะหากินยากนะ
เฮีย
เฮ้ยมันใช่เหรอวะ
จุดเลย
อ่าแล้วครับเดี๋ยวก็ โอ้โหโอ้ยลุดลุด โอ้ยลุด ป่าหลุดนะครับฝั่งโน้นป่าหลุดไปแล้ว ป่าตัวบักใหญ่หลุด โอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้จุดไฟแล้ว โอ้โห โอ้โห ร้อนมากร้อนมากหลบก่อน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 
ไม่สุกครับไม่สุกครับ ไม่เดี๋ยวแล้ว
โอ้
ไม่เลย ลุงเก็บมือสั่น ห้าสี่ไม่สุกครับ สาม สามทำไมมือน้ำเยอะน้ำเยอะ ห้าสี่ไม่ ไม่สุกครับ โอ้ ยยังครับยังยัง มีเดียมครับมีเดียม ยังยังยัง
ยังยังยัง
อันนี้มีเดียมอันนี้มีเดียม
ขอขออีกขออีกขออีกสี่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 ครั้งสี่ไฟ ยังพี่ เออ ครับผมนี่ก็คือกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะเป็นกิจกรรมที่เราสร้างขึ้นเองนะขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
ขอมือไม่ใช่ขอคุย
โอ้
มากันเป็นลำ
นี่พี่เฟิงลงไหม
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวครับกิจกรรมเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่าง ความพิสูจน์ความลึก
เล่นได้แถวนี้นะ
โอเคโอเคโอ้ ลูกพี่เราวิ่งแล้วลูกพี่เราวิ่งแล้ว
โอ้
คือตัวนี้ลง ลงกว่าหลายคนแล้ว โอเคเดี๋ยวผมลงน้ำก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเพื่อนทรยศกัน
นี่
น้ำใจไม่มีครับ
นี่นะครับคนที่จะกลับตอนตอนเย็น
ไร้ซึ่งน้ำใจให้ความสำคัญผิดเรื่อง
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายช่วงเปิดนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยผมมีผมมีอยู่
นี่
ท่านผู้ชม
ก็
เอ้ยเอ้ย
น่ากินอยู่นะ
ผัดเผ็ด
โอ้
อร่อยมากเลย
อร่อยอร่อยไหมพี่
อร่อยมากๆครับ
โอ้โหยกยกนิ้วให้เลย
สองนิ้วโป้ง
นิ้วไหนพี่ โอเคแล้วก็จบเมนูไก่อบไปแล้วนะ นี่นะครับ กำลังไปดู บ่วงหนูที่เราใส่ช่วงหัวค่ำนะครับเอ้ยช่วงช่วงบ่าย นี่ ฮะ ภาพจะออกมายังไงก็ไม่รู้นะครับมืดด้วย
ไปไหนแยกกันไปบอก
ไปพี่อัน ฝั่งนู้นเยอะไปฝั่งนู้นก็ได้ ว่า จานใช้ช่วงจังหวะชุลมุนครับแซงผมไปแล้ว นี่นะครับขาเปล่า วี เอส ย่านะครับคนจริง อย่าบ่น เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเช้าใช่ไหม เดี๋ยว <laughs> อาจารย์อาจารย์ไม่มาแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวเราก็มาดูกันตอนเช้านะครับว่าจะได้หรือเปล่าผลประกอบการของเรา แต่เราไม่น่าจะเจอคนเสื้อสีชมพูแล้วแหละ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าท่านผู้ชม <laughs> กำกำ
มีไฟก็ถ่ายรูปง่าย ลุงมีคนมาหา ยายยายมายายมา ยายอะไรวะ ยายเข้าลงมาแล้ว ผมจะถ่ายรูป
หาเลยไหมยกเลยไหม ยกเลยไหม
เอามาเลยไหม
มา
โอ้
เอ๊ะ
นี่
รออะไร
ตาจริงวะ
เอ๊ะ
โอ้ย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 
เฮ้ยลุงกูตัดกล้วยไอ้ตัดมะพร้าวหมดแล้ว
มันนอนกันหลัง
เล่นก่อนเล่นก่อน พี่ไงพี่พูดดิ พี่อยากให้อะไรเขาอะ พูดไปเลย
เอามาเร็วมาเร็วมามามา
นี่ไง
แอดไม่มีวิดีโอเหรอ
นี่พี่วิดีโออยู่
อ่ะลุงเนี่ยก็นะซื้อของมาให้นะว่า
กำลังอวยพรลุงครับ
ไม่ต้องกลับไม่ถวายน้ำมั้ง
ลุงก็นะจะไปแล้วก็เลย
จะบอกว่าลุกขึ้น
เป็นไอเดียที่ดีที่ซื้อของบางอย่างมาให้ลุงว่าลุงอาจจะได้เอาไปใช้ ต่อไปนะ
ภายภาพหน้า
เนี่ย ไอ้จี้เป็นคน มาให้ซื้อมา
มึงก็ยืนยืนดีๆ
แล้วก็เอาไปด้วย
ดี
อ่ะเนี่ย
โอ้ย
ได้
จะให้
ของเพื่อนทุกคนเลย ขอบคุณอย่างแรงครับ
มองกล้องลุงมองกล้อง
เพื่อนทุกคนของเพื่อนทุกคน
นี่จะให้เป็นของขวัญอย่างอื่นมันก็นะอันนี้มันเหมาะสุด
จริงๆตู้เชื่อมอ่ะไอ้
เบิร์ดนู่นลุงมองกล้องผมก่อนหนึ่งสองมองกล้องเออ
พี่โต๊ดบังไฟ
เอาไม่อยากเข้ากล้องไอ้เบิร์ด
มันมีใบรับประกันสองปี
ไหนลุงดู
ลุงลุงเก็บใบรับประกันดีๆนะ
มีอะไร มีอะไรมั่งเอาไปใช้ได้
ลุงเปิดดู
พี่โต๊ดบังไฟเขา
ตอนแรกว่าจะซื้ออะไรมันก็
ลุงพี่อีกหน้าหนึ่งอีกหน้าหนึ่งอีกหน้าหนึ่ง
เฮ้ยลุงรู้เรื่องปะเนี่ย
เฮ้ยเป็นปะเนี่ย
เปิดแม่เปิดแม่ ไม่ไง ไอ้เบิร์ดทำอะไรเล่า
ไม่
อ่ามวยดิ อ่าโอ้ย
แจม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 ใบรับประกันลุงเก็บใบรับประกันให้ดีนะ
ครบเลย
ขอบ
คุณอย่างแรงครับ
อีกงานหนึ่งอีกงานหนึ่ง
ขอบคุณอย่างแรงครับ
ลืมใส่ถุงมือกับแว่นตานะอันนี้คือ
ชุดสว่านเนาะ
นี่อย่างวะเจีย
เฮียอะไรเฮียอะไรลุง
ไปทำอะไรวะลุง
อ๋อลูกหมูลูกหมูลูกหมู
เอาลูกหมูเหรอ
ตัดให้ด้วย
อย่าไปไปไปเราจุด
กล่องเล็ก
วัวนะ
กล่องเล็กกับใบตัดอ่ะ อันนั้นอ่ะใบมัน ขอบคุณอย่างแรงครับ ใช้งานจริงครับ
ใช้งานจริงเนาะ
ครับ
เอาครีมให้จะโต๊ะทาหน้าเลย
เออว่ะ
เออลืมครีม
เดี๋ยว
โอเค รัก
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ
อย่างนะ
พูดพูดอะไร พูดอะไรให้
อ่ะ
ไอ้ที่เตรียมมาน่ะ
น้องๆ
ไอ้ที่ซ้อมมานะเอาลุงพูดอะไรบอกน้องๆที่อยู่ไหมยังที่ยังอยู่
ไม่ต้องซ้อมไม่ต้องมีสคริปต์พูดตรงๆเลยพูดตรง
ไม่มีสคริปต์ไม่มีสคริปต์ ไม่มีสคริปต์มา
พูดตรงๆเลยพูดตรงๆเลย
เอาสิ
ฮะ
จะพูดอะไรก็บอกจะกอดเขาไหมฮะ
โอ้ยก่อนนานแล้ว
ไม่เขาพูดก่อนพูดเขาเขาพูดก่อน
อ่าลุงพูดนะ
อ่าลุงพูด
ไม่มีสคริปต์ไม่มีสคริปต์
เออ เดี๋ยวล้มไป
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ
ก็พังอีก
แค่นั้นแหละ
จากใจจริงครับขอบคุณครับพีไอ้ซี่มันจะร้อง
จากใจเนาะจากใจ
bye bye
แต่ไม่ แล้วไม่ไหลลงน้ำตา
ไม่ไรหรอกแหม
นี่กอดเขาหน่อย
อ้าวกอดลุงหน่อย
อ่า
เสียงกุดบายพี่พึ่ง
เอาลุง
เออลุงเหรอ
โอเค
ครับโชคดีครับพี่น้อง
นี่ก็คือการละลุงทำงานมากี่ปีแล้วนะ
นี่
สองปีครึ่ง
ไปไปก่อนลุงมั้งไปไปมากูถือให้
เรากด
มึงอะไรไปก่อนลุงตอนนี้แอดไม่ใช่ไม่ใช่กูยังไม่ออกกูยังไม่ออกอ้าว
โชคดีน้องเอ้ย
อ้าวก่อนลุงก่อนลุงหน่อย เอ
พี่มาพี่มา
อ้าว
โอเค
ลุงลุงให้ส่งไปให้ถือเนี่ย
เก็บเอง
โอเคครับ
วัน เดือนปี ผ่านพา ชีวิต
เยี่ยมเยี่ยม
หลากหลาย สองซ้ำซ้ำ สองซ้ำซ้ำเงินหมด ลูกนี้ลอยคนไม่หลงทาง ความเก่าซ้ำซ้ำ ซ้ำซ้ำ
นี่นะครับบรรยากาศ กลางเต็นท์อันนี้คือเต็นท์ที่หนึ่งนี่นิ่งอยู่ นิ่ง
เหรอเขาซื้อเองเปล่า
นี่นะครับเต็นท์ที่หนึ่ง เต็นท์ที่สองนี่ครับเต็นท์ที่สอง เต็นท์ที่สามเต็นท์ที่สี่แล้วก็เต็นท์ที่ห้านะครับ ส่วนเต็นท์ที่หกที่เจ็ดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไม่กล้าเดินเข้าไปมันมืด อยู่ข้างในนั้นนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็
ความรักจะไม่มาจะไม่
ฝั่งนี้ทำอะไรพี่สิงห์ ทำเบ็ดอีกเหรอ
ครับ
ทำเบ็ดเพิ่มนะ
เพื่อจะไปใส่ปลาช่อน
เพื่อที่จะไปใส่ปลาช่อน
ทำเบ็ดได้หนึ่งกลมครับเหยื่อไหมเหยื่อครับเห็นเหยื่อไหมครับ
ส่วนฝั่งนี้ก็ มีกีตาร์นะครับกลางคืนมีกีตาร์
ขอบคุณมากครับเอสตีครับ ตีละครั้ง
นี่เขาเล่นกีตาร์กันอยู่นะครับ
แล้วกดไซส์สุดสแควร์ครับ
นี่
One two three ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันจะร้องไปใจเสมอ อย่าโกรธเลยนะคนดีอยู่ รดให้ฉันนะแก้วตา ความรักจะไม่มา จะไม่ถูก
อ่าจบแล้ว
ความรักจะไม่มา
เดี๋ยวเราก็
ทำไม
จะลากันไปด้วยบรรยากาศ
ไอ้สมอ
ตัวตีครับ
สมอ
เราก็จะลากันด้วยบรรยากาศ นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะครับท่านผู้ชม
Good night.
เจอกัน
Good night.
กุดไนท์ครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าขออนุญาต
เฮียพิมพ์กันเบ็ดเบ็ดกันเดี๋ยว
สังสรรค์ก่อน ครับ สวัสดีตอน ตีสี่สี่สิบนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ ผมก็ตื่นแล้วนะครับ เพราะว่าผมเข้านอนเร็วเมื่อคืน เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนๆเราว่า ตอนนี้ เขานอนกันอยู่ในสภาพไหนกันบ้างนะครับ โอเค เราไปดูหลังจากที่โดนแกล้งเมื่อคืน <laughs> วันนี้เราจะไปดูซิสภาพเขาจะอยู่ยังไง โอ้ย เมื่อคืนก็โดนแกล้งนะครับ เนี่ยเขานั่งกันอยู่แถวนี้แล้วก็เขย่าเต็นท์ผมจน นอน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับหนึ่ง สอง ยุงกัดไหมสิ ยุงกัดเปล่า ยุงกัดไหม นี่นะครับหนึ่งสอง โอ้ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรขวางกั้นน้ำค้าง เรียบร้อย เอาที่ใกล้ๆเราก่อนนะครับ นี่ก็ อ๋อเต็นท์เอาสภาพเต็นท์พังแล้วครับมีกบด้วย กบน้อย นี่ นี่นะครับ หนึ่ง สอง นี่จะเป็นกลางเต็นท์แบบบ้านๆเลยนะครับ อ่า นี่ก็ อีกเจ้าหนึ่ง ลุงตื่นยัง หากินกาแฟไหม ตีห้าละ ตีสี่กว่า นี่ นี่เป็น เต็นท์ พี่จิกับพี่เอก แล้วก็มีเบ็ดอยู่ข้างหน้านะครับ อืม เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกัน พี่อันตื่นยัง ไม่มีใครตื่นนะ เราปิดเต็นท์ไว้หน่อยดีกว่าอันนี้คือเต็นท์ของผมเองนะครับ เอาบูชีมาคุมอีกที ปิดไว้ก่อนเผื่อเราจะเข้าไปนอนอีกเดี๋ยวยุงเข้า ไม่ทันแล้วเข้าแล้วไปเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้น นี่ เสบียง ฮัลโหล อันนี้ของพี่หลิวนะครับ นี่ได้ยินเสียงกลไหม ได้ยินเสียงกลเบาๆ เริ่มเรามาอยู่ที่เต็นท์ทมนะครับ คนนี้นอนเยอะสุดนะโอ้เรามาอยู่ลึกสุดด้วยนะ โอ้โหแล้วมืดมาก มืดจริงๆ ทม ตื่นยัง ฮัลโหล ตื่นยัง <laughs> ผมนอนเยอะมากครับ โอเค บรรยากาศเช้าๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือพี่เพลิงพี่เพลิงนอนในรถ โอ้นี่ครับนี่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 คนหนึ่ง โอ้ใช้การนอนผูกเปลนะ ตื่นยังพี่
อืม
<laughs> ทำไมมีน้ำอยู่ด้วยโอ้ สุดยอดครับเป็นการเตรียมการที่ดี โอ้นี่พี่เพลิง พี่เพิ่งนอนในรถนะครับ นี่ครับบรรยากาศสวยๆดวงจันทร์ ดวงจันทร์ก็กำลังจะลับ ขอบฟ้าไปแล้วในช่วงเวลาตีห้านะครับ นี่นะครับแล้วก็บรรยากาศตอนเช้านะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะทยอยเก็บของ แล้วก็ จะทำการเดินทางกลับแล้วนะครับจบทริป การเที่ยว wopac สองปีสองพันนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าตอนนี้เขาทำอะไรกัน ครับก็มีข้าวต้มข้าวต้มนะ
ได้ขึ้นอีกแล้วเมื่อคืนก็ขึ้นอยู่ โอ้ยเฮ้ยไม่ลงอีกวะ
โอ้มีข้าวต้มด้วยนะ
ข้าวต้มอร่อยแอด คุยอยู่เมื่อคืนฮานามิจิอยู่
ใครวะ
ฮานามิจิซากุระเงะ ลูกคาวะมันคุคาวะ
นี่ เขาเรียกอะไรออม ออมไก่ออมไก่ โอ้ของกินเยอะอยู่นะครับช่วงเช้า แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ปิ้งย่างแล้วก็ไก่อีกโอ้โหนี่ของกินตอนเช้าแล้วนะครับอันนี้ไก่ย่าง
ดูพยายามเดือดได้เหรอ
นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้าเราเดี๋ยวเราก็ทำการกินคงกินข้าวเสร็จแล้วก็
กดซับตะไคร้กด
ทยอยกลับแล้วนะครับ
เห็นพี่เพิร์นทำ
โอเค สำหรับคลิปทริป เที่ยว wopac สองพัน ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้า ทริปนี้สวัสดีครับ
แค่นั้นแหละ
จากใจ
จากใจเนาะจากใจ
บ๊ายบาย
แล้วไม่ไหลลงน้ำตา
ไม่ไหลหรอกแหม
พี่กอดเขาหน่อย
กอดลงมา
เสกกุดบายพี่พึ่ง
ลุง